มะกรูด Kaffir lime พืชในตระกูลส้มที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ทำไมมะกรูดจึงมีชื่อสามัญเป็นภาษาอังกฤษว่า Kaffir lime และ Leech lime และอย่างไรมะกรูดจึงกลายเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทยหลายชนิด จนถึงขั้นเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของไทย เรามาติดตามเรื่องราวของสมุนไพรคู่ครัวไทยนี้กันค่ะ